สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะ คันนี้เลย Toyota Revo Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ ตัว J ได้รถคันนี้ไปนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอนสำหรับคันนี้เป็นสีดำตัวเตี้ยนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดามาพร้อมราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องดีเซล เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูบอดี้ภายนอกภายในคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กรอบดวงไฟไม่เหลืองเลยนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดถัดมาเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้เลย กระจังหน้ารถเป็นสีดำพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้าไม่แตกไม่เหลืองไม่ชำรุดเลยนะ ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูตัวยางกันบ้าง คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะที่จะได้เป็นยางของดันลอปนะคะ ปีใหม่เลยนะคะคันนี้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ล้อแม็กเดิมๆไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลย หัวน็อตห้ารูนะคะ พร้อมกับตัวโช้คนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะ โช้คเดิมๆไฟเลี้ยวนะคะที่แก้มตัวรถพร้อมกับโลโก้นะคะของตัว Hilux นะคะ ด้านข้าง หูกระจกนะคะเป็นสีดำด้านพร้อมกับตัวรถที่ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันเลยนะคะ นี่มีแผงกันรอยให้ด้วยนะคะ เป็นของ Revo ด้วยนี่ กระจกเดิมๆนะคะ โลโก้ Toyota อยู่ครบแบบนี้เลยสำหรับด้านท้ายคันนี้ แม็กไลเนอร์นะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะคะ อาจจะยังเก็บรายละเอียดนะคะ ไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเก็บให้รับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ ด้านหลังตัวรถมาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ พร้อมกับด้านท้ายที่มีไฟเบรกดวงที่สาม โลโก้ Hilux นะคะ แล้วก็ Revo อยู่ครบเลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับด้านท้ายนะคะ ที่ถือว่าดูดีมากๆนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้รับรองว่า สวยกว่านี้แน่นอนนะคะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่า เรามาดูภายในกัน ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับภายในที่ถือว่าใหม่มาก แล้วก็รถไม่ช้ำเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ไม่มีคราบกาวใดๆเลยนะนี่ไม่มีคราบกาวพร้อมกับตัวแอร์นะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีที่ unbox นะคะ เก็บของให้ สองจุดเลยนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ นี่ที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวที่วางแก้วด้วย มีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวจอที่จะได้คันนี้ จอนะคะสามารถเชื่อมต่อ AUX ได้นะคะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม CD ได้เลย แอร์คันนี้เป็นแอร์ manual เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ภายในตัวรถ สวยๆแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ เบาะหนังสีดำตัดสีแดงนะคะ เบาะหนังสีดำตัดสีแดง คันนี้เปิดแคปได้ไหม เดี๋ยวลองเปิดให้ดูกันเลย อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เปิดได้นะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็จะมีพื้นที่ด้านหลังนะคะ ที่ถือว่าไม่แคบเลยนะ คันนี้นะคะก็จะมีตัวหนังปูมาให้นะคะ เป็นหนังสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงพร้อมกับสลักด้านข้างนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลย ที่อิงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบกำมะหยี่สีดำนะ เพดานด้านบนนะคะ สวยกริบแบบนี้นะคะ เดิมๆเลยด้วย เข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับก่อนได้นะคะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ขงเบ้งนั่นเองติดริมถนนเลย นัดเข้ามาดูรถกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ พามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้ฝาครอบเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุด ภายในห้องเครื่องของคันนี้นะคะ ให้เห็นกันเลยนะว่าเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆ มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องเดิมๆหัวน็อตนะคะ ของตัวไฟก็เดิมๆแบบนี้เลย พร้อมกับหัวน็อตนะคะ นี่หัวน็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะ คันนี้สวยเดิมนะคะ คันนี้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้าขาเครื่อง สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เลขเทรดตัวรถยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆนะ ให้เห็นกันเลยนะคะว่าเดิมมาก นี่ แบตเตอรี่ของ Panasonic ด้วย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย สวยมาก สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Revo นะคะ Smart Cab คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่างวดนะคะ อยู่ประมาณ แปดพัน นะคะ คันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เครื่องดีเซลไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย ย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ ก่อนจากการเอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ